ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้มาพบกับผมเฮียบีบ้าบอลกันอีกแล้วนะกับบทวิเคราะห์บอลเด็ดๆประจำวันที่ สิบ เมษายน พศสองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับผมก่อนที่เราจะเข้าสู่บทวิเคราะห์บอลกันวันนี้นะก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากดูตารางบอลโปรโมชั่นต่างหรือผลบอลสดๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้ที่นะฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท ราคาบอล ดอท เน็ต นั่นเองนะครับผมและสำหรับใครที่ชอบความตื่นเต้นเร้าใจเนี่ยผมก็มีเว็บกีฬาที่มีความน่าเชื่อถือมาแนะนำให้นะซึ่งตอนนี้นะพวกเขามีโปรโมชั่นอยู่ด้วยเพียงเติมเงินสามร้อยบาทได้รับโปรโมชั่นพิเศษทันทีนะจำนวนหนึ่งร้อยบาทไปฟรีๆกันเลยทีเดียวและยังไม่หมดแค่นั้นนะยังได้รับสูตรวิเคราะห์บอลด้วยระบบ เอ ไอ ปี สองพันยี่สิบ ที่มีความแม่นยำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแถมไปให้อีกด้วยนะแถมยังได้สูตรบาคาร่าไปใช้กันแบบฟรีๆกันอีกด้วยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถอ่านรายละเอียดและคลิกลิงก์ด้านล่างข้างใต้คลิปได้เลยนะครับผมโอเคครับงั้นเราไปเริ่มฟังบทวิเคราะห์บอลประจำวันนี้กันเลยดีกว่านะฮะซึ่งฟุตบอลคู่แรกของเราในวันนี้นะผมเป็นฟุตบอลเบลารุสพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะผมเป็นด้านของเนมานกอตโนนะจะเปิดบ้านดวลกับทางด้านของ เอฟ ซี เบลชิน่านั่นเองนะผมซึ่งคู่นี้นะจะเตะกันในเวลา สี่ทุ่มห้าสิบเก้านาทีนั่นเองนะครับผมหรือห้าทุ่มตรงนั่นเองงั้นเราไปดูสถิติของเขาทั้งสองทีมกันก่อนเลยดีกว่านะฮะสถิติห้านัดหลังสุดของด้านเจ้าบ้านนะครับผมเรียกได้ว่าทำฟอร์มได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะพวกเขาสามารถเอาชนะมาได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะเสมอไปสองนัดและแพ้ไปสองนัดนั่นเองนะครับผมซึ่งนัดล่าสุดของเขาเนี่ยก็ทำได้เพียงแค่บุกไปเจ้าทางด้านของอาชักติยอมาด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับผมส่วนด้านของทีมเยือนนาเบลชิน่านะครับผมสถิติห้านัดหลังสุดของเขาก็ถือว่าทำได้ไม่ค่อยดีเช่นเดียวกันนะครับผมเพราะพวกเขาสามารถเอาชนะมาได้เพียงแค่หนึ่งนัดเท่านั้นเองนะและหลุดแพ้ไปถึงสี่นัดเลยทีเดียวซึ่งนัดล่าสุดของเขาเนี่ยก็เพิ่งจะเปิดบ้านแพ้กับทางด้านของ เอฟ เค โกโรเดย่าไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้นะพวกเขาจะต้องบุกไปเจอทางด้านของเนมานนะที่เทียบฟอร์มโดยรวมและผลงานที่ผ่านมาของเขาทั้งสองทีมเนี่ยก็ดูจะเป็นทางด้านของเจ้าบ้านนั้นที่สามารถทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับผมส่วนถ้าดูจากสถิติการเจอกันของสองทีมนี้เนี่ยห้านัดหลังสุดนะครับผมก็ดูสูสีกันมากเลยทีเดียวแต่เป็นทางด้านของเบลชิน่านะฮะที่สามารถทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับผมแต่เกมนี้นะผมมองว่าเนมานนะพวกเขามีฟอร์มที่ดีกว่านะบวกกับเกมนี้พวกเขาได้เล่นในบ้านอีกด้วยนะผมเชื่อว่าเนมานจะต้องสามารถเปิดบ้านคว้าชัยไปได้อย่างแน่นอนนะครับผมสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะเนมานเฉือนชนะเบลชิน่านะสองประตูต่อหนึ่งครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลประจำวันนี้นะถ้าหากท่านใดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมและเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามไว้ด้วยนะครับและตอนนี้นะเราก็ถึงเวลาแจกของกันอีกแล้วนะสำหรับใครท่านใดนะที่ชอบความตื่นเต้นเร้าใจนะผมก็มีเว็บกีฬา ที่มีความน่าเชื่อถือมาแนะนำให้นะครับผมซึ่งตอนนี้นะพวกเขามีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะครับเติมเงินสามร้อยบาทนะท่านจะได้รับโบนัสพิเศษทันทีจำนวนหนึ่งร้อยบาทคืนไปฟรีๆกันเลยทีเดียวและยังไม่หมดแค่นั้นนะผู้ท่านยังได้รับสูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอลคำนวณด้วยระบบ เอ ไอ ปี สองพันยี่สิบ ที่มีความแม่นยำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแจกให้อีกด้วยนะและยังมีสูตรบาคาร่าแถมให้อีกด้วยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะก็สามารถอ่านรายละเอียดและคลิกลิงก์ด้านล่างข้างใต้คลิปได้เลยนะครับผมและอย่าลืมบอกด้วยนะว่ามาจากช่องช่อง YouTube ราคาบอลนะเพียงแค่เท่านี้ท่านเคยรับสิทธิพิเศษมากมายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับวันนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ